สวัสดี เอฟ ซี ป้าหอย เออเอาไปนี่เลยได้นี่เนาะ
อืม
แล้วก็ไปล้างล่ะ
ป้ามือหนึ่งนี่ได้นี่เนาะได้หลายโลได้นี่สี่ห้าโลเพิ่นบ่จัก
โอ้ยมันได้อยังแล้วมือละเซนมือละ
จีนหอยส่ง
เฮาก็เฮ็ดนะช่องเจ้าเนาะไอ้นาง
อืม
เฮ็ดคอนเทนต์มาอยู่บ้านเฮาในเพื่อมันดัง
อืม เออนั่นล่ะ
เนาะ เท่าเลยเฮาก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังคือเขาหั่นแหละ <laughs> แล้วก็ดังเลยบัดนี้
ไปเก็บแถวโดยคือได้หลายแท้
เขาเก็บแถวหน้าเฮาบ่แล้ว
หน้านั่นเด้หน้าเขาอีสุกหน้าเขา
อืม
ปลาจิตปลาเจอหั่นแหละ
เจ้าจังโมงเมื่อมื้อนะ
เออ หกโมง ความลุกบ่มีตาเขาสลุงกันก็ออกมา
พ่อจะว่าว่า จะว่าว่าย่ามันบอก ไทยมันว่า ถ้ามันดังแล้วเพ่จะเชื่อมันนะ
ไปบ้านด่างนั่นล่ะเขาได้ย้อนลูกพุกฮอบตัดสินแหละฮอบอันระหว่างตัดสินอันวัดพี่สังกับวัดพี่สังวัดกันก็ลืมแล้วเขาว่าวัดแสนกับวัด โพว่าบอกหรือวัดศรีบุญเฮืองวัดโพว่านั่นแหละฮอบตัดสินนั่นแหละ ขึ้นไปพายลงมาแต่ท่าอันนั้นนั่นแหละ เขาเราบ่เอาคนเขา พายเขาไปเอาบ้านบ้านอื่นมาพายเอาไทยตะเคาะตะแคกมาพายแล้วเขาเลยเห็นเขาเลยตัดพาวสองทีมนั้น ตกรอบเขาเลยดึงเอาบ้านด่างขึ้นมา จริงๆปกติบ้านด่างแหละตกรอบ
อืม ได้ได้รางวัลถูกด้วยนั้น
จักก็ก็ไปถามค่ะ เขาได้ที่สองนี่แหละบ้านด่าง
ดังได้ที่ชงบ่
อืม ได้ย้อนตกรอบพวกนั้นตกรอบเด้ เออเขาตกรอบแล้วละพวกนั้นแหละเฮ็ดผิดกฎ เขาเลยดึงเอาบ้านด่างขึ้นมาเอาซะ
บอกเฮ็ดอะไรเฮ็ดผิดกฎหน่อยนะ
เอ้าบ่ให้เอาบ้านอื่นไปพายเลย
เออ
สีพาย
เออเออเออ
ไปเอาบ้านอื่นไปพายมันก็ผิดแหละ
เวลา
เขาไปเอาเด็กน้อยไว้หลอกวัยรุ่นทางอื่นมาพายเด้มันก็ผิดกฎเขา
มาด้างก็เอาโทษไทยมาด้าง
สมสมมุติว่าแพ้
บาดางมีแต่ผู้เฒ่าคือรุ่นสิแล้วเฮ้ยปานมีวัยรุ่นเห็นแล้วว่าบาดาง
แล้วเนาะ
เออมีแต่เท่าซ้ำตู
พายเหือเมื่อพายเหือเมื่อยแล้วก็พายเดี๋ยวสร้างเมื่อยเคี้ยวมากเขาก็ดิ
เออ
เออ
เขา
รุ่น
ล่ะ
ซักพื้นได้ตามไปเขาซักพื้น
เอออะไรเลย
ปล่อยเบิ่งเออละเท่าและรุ่นตูพี่แหละ
อ่าน เออ
อันก็จื้ออยู่ไทยบดา
เขาเมื่อยเลยเศร้าลงไปแต่หัวพาเวียงนี่เป็นลักล่ะ
ดีเลย
ก็เมื่อยดอก
เนาะ
อืม
มีแต่เท่าเท่ารุ่นซ้ำนี่ก็มีหลายคน
มีแต่เฒ่าเขาอะสมาคมบ้านและวัยรุ่นมันเลยมีสองคน
อืม
เขาอยู่ท้ายหันจุกกันอันนั้นฮะ
เออ มีแต่สองคน
เฮ็ดเขาก็ได้เนาะ
อืม
ที่เน่งท้ายนั่นกะอันอยู่ท้ายกลางมีแต่เท่าเท่า
ได้พูดด้วยเด้เนาะเขา
ผู้ชายก็มีอ่ะ
มีแหละผู้ชายแล้วมีแต่ถือท้ายกับหัว
ผู้ชายกับ ผู้ชายก็คือเดียวกับผู้หญิงนั่นแหละมันบ่มีวัยรุ่นปานใด
นี่
เนาะ
เออผู้ชายก็แม่นแล้ววัยรุ่นนั่น
มีเท่าแล้วเนาะ
เออเพราะว่าเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหมดส่วนหลาย
เป็นสามสิบสี่สิบขึ้นไปเลยแหละ เอาไปเฮ็ดเวียกเบิด
อืมบัดนี้มหาชัยไปวัยรุ่นหลายเขา แม่นอยู่เขาเฮ็ดเวียกโรงงานก็เลิกมาเขาก็ซ้อมได้
เออ
เขาเจอ เบิ่งแต่จุนักร้องนะเฮา
เบิ่งหอย เออหนังฮ้องนั่นก็คนมาก็ย้อนนักฮ้องนั่นแหละ
เออ
อย่าบ่มีนักฮ้องนั่นก็ไม่มีคน
เบิ่งบักตัวถือหมวกนั่นแหละน้อยนางเนาะ แล้วว่า
เฮ้อ
บักอันนั้นแหละเนาะชื่อมันเนาะซุกทางนั้นซุกใส่แก้วอ่ะ
เบิ่งวิธีเขาเข้าหอย มันเผยกันบ่ฮู้ปานใดเรื่องนักฮ้อง
เจ้าบ่ได้ฮู้เนาะ
เจ้าอยู่โทษผู้ก็แกะหอยบ่
อืม
ป้าเต็มที่ขนาดเนาะ
เบิ่งแต่อีอันนั้นหันกัน
เขาได้เงินเลย
เก็บหอยคลิปสั้นๆ
บ่ยอมน้อยจ้ะ
เอฟซี
ก็เลยไปเลยชุบคุณเลยนี้มืออื่นนะกันกัน
พบกันใหม่คลิปต่อไป